ปลามันสิขึ้นเอาร้อนไปแล้วหมุนปลา หวีมันกินได้บ่นี่
หืม
หวีมันกินได้บ่นี่เอาร้อนปลา นี่หวีมันกินได้บ่นี่
มาบุญรอด มา แม่ไม่มีนมให้ลูกกินนะ
เอาไปนู่นน่ะร้อนออกไปนู่นนะ
กินกล้วย
ห่วย
เอามาวะ
โอ้ยเบิดหรอ เอาเบิดแล้วที่นี่เอา บอกว่าร้อนไปทั้งหมดนี่วะนู่นน่ะรอไปนู่นน่ะ
มานี่
ไปนู่น นู่นนู่นนู่นเอาล้อไปล้อไป ไป ล้อไป ล้อไปเป็นฟังน่ะ ไปต้นม่วงน่ะ
ไหนอะ ไหนอะ เนมไปไหน มาเข้าคอกเข้าคอก อ้าว ไป